เอาละนะคะวันนี้เราก็อยู่กับเกมอะไร Catlateral อะช่างมันเถอะไม่อ่านแล้วนะ Damage นะคะเป็นตัวเวอร์ชันทดลองนะคะดูจากสภาพการแล้วเนี่ยคือตอนแรกเราก็หาดูไงมีเกมอะไรน่าเล่นมั่งอันนี้เป็นตัว demo พอดีก็แบบเดี๋ยวฉันจะทดลองเล่นให้เองนะ <laughs> เป็นเกมแมวน่าจะเป็นแมวพังเข้าของอะดูแล้ว bedroom 1ให้เวลา2นาที to knock over 100 object นะคะ โอ้มีนี่ด้วย no limit ไม่มี time limit นะคะจะเป็นแมวได้ตลอดเวลาโอเคเราไปที่ห้องนอนก่อนดีกว่าเราต้องไปฝึกก่อน ออกไป ไปไหนแล้ว มีอะไรอยู่ออกไปให้หมดแค่เดินชนมันก็ได้แล้วนะคะเนี่ยกระโดดกระโดดนี่อุ้ยกระโดดสูงออกไปให้หมดออกไปให้หมดลกหูลกตาเอ้ยตกเลยอ่ะ เฮ้ยลงไปดิ ไปไปไป โอ้ยแมวอะไรกระโดดสูงจัง เดี๋ยวมันกระโดดสูงงี้แล้วออกไปออกไป ตกไปบนพื้นให้หมด เดี๋ยวมาติดกันอยู่ตรงนี้ได้แค่6ชิ้นเองอ่ะยาก ออกไปไปไหนแล้วการเป็นแมวนี่มันยากจริงๆเลยนะคะโอ้ยช่างมันเถอะ ลงไปให้หมด เฮ้ยทีวีลงไปด้วยเหรอวะ เดี๋ยวตะกี้เราปัดอะไรลงไปวะทีวีอะ มองไม่เห็นเลยเอ๊ะช่างมัน นี่คอม CPU ใคร ออกไปให้หมด ลงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วตะกี้มันมีคอมโบอะไรอะ เอ๊ะ ไม่ ลงไป ลงไป ออกไปลกหูลกตา มีของกองอยู่ตรงนี้เต็มเลยลงไปลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว <laughs> เจ้านายกลับมานี่ต้อง โดนเอาไปทิ้งวัดแน่ๆเลยนะ ตายละแมวบ้าอะไรเนี่ย แมวเวน ทุกอย่าง นี่ถ้าฉันเป็นเจ้านายแล้วกลับมาเจออย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นแมวอยู่ในบ้านฉันอีกต่อไป โอ้ยรองเท้าเจ้านาย ออกไปโอ้ย เอ้ยติดอะไรอ่ะ ลงไปแซ่เฮ้ยอันนี้ได้ปะวะเอ้ยเอ้ย เหมือนจะได้ เดี๋ยวฉันโอ้ยอีก27วิอุ้ยการเป็นแมวนี่มันยาก ลงไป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 ไปลงไปให้หมด เฮ้ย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 ไม่ไม่เราต้องขึ้นนี่แล้วก็กระโดดนี่ไม้แขวนเสื้อลงไปลงไปลงไป อุ้ยเหลืออีก11วิไม่ กระดาษบนนั้นอะกระดาษ กระดาษกระดาษ เยี่ยมลงไปลงไปลงไปเออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้หมดเวลาโอเคค่ะตอนนี้เราได้เรียนรู้การเป็นแมวแล้วนะคะ โอเค continue เดี๋ยวคราวนี้เราลองไปที่bedroom 2กันนะคะ โอเคคราวนี้ลองดู combo โอเคตัว C คืออะไรอ๋อนั่งเหรอเอ้ยอันนี้แสดงว่าเราก็มุดใต้เตียงได้ด้วยอะเซ เราถ้า C กับ space bar ล่ะอุ้ยพุ่ง อู้พุ่งได้ด้วยอย่างนี้เดี๋ยวขอจัดการของบนโต๊ะกัน ห้องนอนแกจะมีอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะฮะ ลงไปลงไป ลงไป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  <laughs> ไม่มีที่ฝนเล็บให้แมวก็อย่างนี้แหละ บ้านแกจะต้องพังพังให้หมด เอาลงไปสิช่างมัน ลงไป ข้าเป็นแมวบ้า จะทำลายทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะ เออลงไป ลงไป ฮ่า ฮ่าฮ่านี่อะไรเนี่ยตะเกียบเหรอ ลงไปลงไป เอาติดติด ต้องโดดขึ้นเตียงกัน เย้ การทำลายข้าวของนี่ช่างสนุกจริงๆไปไหนอีกดีจ้า ลงกล่อง เฮ้ยคว่ำคว่ำคว่ำ ไว้ ลงไป ปาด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 กวาดกวาดกวาดลงโต๊ะ จานแตก เย้เจ้านายเจ้านายบอกให้ผมทำความสะอาดห้องอู้ลงไปเรียบเลยนะคะ ปัดไป รีโมทรีโมท เย่เย่เย่ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยอะไรที่ฝนเล็บแมว ทีวี ลงไปลงไป เอ้ยลงไป เดี๋ยวมันใหญ่เกิน ลงไปแซ่ทีวีอ่ะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะเห็นหุ่น ตัวเล็กๆโอ้ยเจ้านายนอกใจฉันเอ้ยเอาลงมาอยู่ใต้โต๊ะเฉยเลย เอาล่ะ เออ เอาล่ะ ผมจะทำความสะอาดห้องให้เจ้านายเองนะครับไม่ต้องห่วง ห้องจะสะอาดปราศจากสิ่งสกปรก อ๋อแล้วเราจะขึ้นไปตรงนั้นยังไงอย่างนี้เหรอ มีความสุขอ่ะ ไปหมดโอ้ ไออีก9 วิอีก9 วิ ตรงนี้แล้วกัน เอ้ยเกินคะแนนแล้วค่ะออนน่า เยี่ยม ต่อไปเราจะเป็นแมวไปตลอดกาลนะคะ ลองบ้าง เราอยู่ในห้องไหนเนี่ย ตอนนี้เรารู้วิธีการกำจัดของให้เจ้านายแล้วนะคะ เจ้านายจะไม่มีสิ่งของกวนใจเจ้านายอีกต่อไป เราจะเป็นแมวที่ดี ต้องทำประโยชน์นะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย <laughs> ปั้นวัวปั้นควาย นี่ก็ทำลายข้าวของให้เจ้านายนะคะ ไปไป เกะกะขวางทาง ไปไปไป เดี๋ยวตะกี้เราคอมโบ จึ๊บจึ๊บ อะไรอะ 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 โอ้ ไป ดูท่าแล้วเราจะเป็นแมวตัวสีดำๆนะฮะ กล่องอะไรเนี่ย อู้ยอย่างนี้ก็ปัดไม้แขวนเสื้อได้ง่ายๆเลยละสิ อันนี้คือ36นี่คือน่าจะชินหรือเปล่านะ ของที่ปัดตกลงมาได้ หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ เอ๊ะ หรือใช่ ช่างมันเถอะ จะเป็นแมวบ้าต่อไป เย้ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ทำลายของในบ้าน โดยจะไม่มีใครมาขัดขวางอะไรนั้น ก็ ใครสนใจก็เล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เกมไว้ ใต้คลิปนะคะ นี้ทดลองเล่นเฟร นี่แหละ เรามาทดลองให้นายแล้ว นายทำเกมได้น่ารักมาก ออกไป บนนั้น บนนั้น โอเค สะอาดละ ทีวีนี่ดูสกปรกนะ เดี๋ยวผมปัดฝุ่นให้ แผ่นซีดีน่ารักมาก ลงไป นี่เกมอะไรเนี่ย Wall of Love อะไรวะ กำแพงความรักเหรอ นี่อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ ไปให้หมด ไปให้หมด แกเป็นชู้ของเจ้านายฉันใช่ไหม เจ้านายจะต้องรักฉันคนเดียว ออกไป ตอนนี้เราจะมีการกวาดอย่างเป็นสเต็ปนะฮะ จึ๊บ ป้าป้าป้าเข้าไป สะอาด ปึ๊บ สูงสุด สูงสุด เราจะมองทุกอย่างจากมุมสูง เฮ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ แตกซะ เปล่ง เราจะภารกิจก็คือทำทุกอย่างในห้องให้สะอาดนะคะ เจ้านายนี่จะมีอะไรเก็บไว้เยอะแยะในห้องนอน มันไม่ควรมีของรกขนาดนี้นะ ฉะนั้นเดี๋ยวเคลียร์ให้ อ่าฮะ เสียงอะไรแตกน่ะ ออกไป ออกไป เฮ้ย เฮ้ย เราสามารถกด เอ้ย เพิ่งรู้ อ๋อ นี่คือไปข้างหน้าใช่ไหมได้ อู้อู้อู้ เฮ้ย อันนั้นห้องอะไรอ่ะ แง้มแง้มไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ ไป เยี่ยม เดี๋ยว ขอดูห้องนี้ก่อน อ๋อ ตรงนั้นนั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะเจ้านาย ผมจะจัดการเจ้าพวกนี้เอง เจ้าพวกตัวน่ารังเกียจ เอ้ย แล้วทำไม เอาติด มันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย กระเด็นลงมาเรื่อยๆอะ คราวนี้เราไปห้องที่แง้มๆอยู่เข้าไปได้ปะเฮ้ย เข้าได้ อู้ อะไรเนี่ย ห้องอะไร เอ้ย แฮทมีหลายห้อง โอ้โห เสร็จแมวเลย อะไรอะ กล่องอะไร เจ้านายนี่ก็รกนี่ ต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูให้ ลงไป ของไม่เก็บที่ใช่ไหม ได้ นี่ตู้ ตู้ ตู้ อู้ ตู้ ตู้ อู้ ตู้ค่ะ แน่นอนไม่มีหนังสือเยอะ ห้องนี้แง้มปะ เฮ้ย ห้องนี้แง้ม เจ้านายตั้งกล่องไว้ผมใช่ไหม ผมจัดให้ ห้องอะไรกันนะ ห้องกินข้าวเหรอ หรือเตียง โอ้ ไม่เก็บรีโมท ไม่เก็บให้ดีๆ เช้าแล้วก็ รีบออกไปทำงานเลย ออกไป ออกไป เจ้าหมอนบ้า เป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้ดีเลยนะคะ นี่เป็นแค่ตัวทดลอง ถ้าเกิดเกมออกมา ตัวจริงออกมาแล้วน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะคะ แบบว่าต้องคอยหลบเจ้านาย <laughs> อะไรอย่างนี้ หลอกหลอกมโนมโน เอ้ย ออกไป ออกไป นี่ เคลียร์ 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 <laughs> น่ารักอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ย มีคอม คอม โต๊ะคอม เจ้านายผมเล่นอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย กรอบรูปก็เอาออกได้ <laughs> อ๋อ เลิศจริงๆ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไร Unity คือแบบ ตัวเกมตอนเข้าหน้าเกมมันเหมือนกับไอ้นี่เลยอะ Slendy Tubby อะใครสนใจก็อย่างที่บอกไว้นะคะ ใต้คลิปค่ะ ใต้คลิปเป็นตัวทดลองเล่นฟรีนะคะ เราสามารถมาปลดปล่อยอารมณ์กับการเป็นแมวได้นะคะ โอเค เดี๋ยว อีแมวทำลายล้าง <laughs> นี่ถ้ากลับมาเจอบ้านนี้ ก็คงต้องฟาดสักทีอะค่ะ นะ หรือไม่ก็มันอาจจะไม่ใช่แมว บ้านอีกต่อไป <laughs> หลอกหลอกนะ แต่ถ้าขนาดนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ เย้